สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dr.D Healing หรือพลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D สำหรับวันนี้เราขอนำเสนอคลิปที่มีชื่อว่าการอัปเกรดกายใจและการเชื่อมต่อพลังงานภายในโดยคลิปในวันนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อสำหรับคลาสเรียนที่เราเปิดอบรมให้กับผู้ฟังทางช่องของเรา ซึ่งก็จะมีค่าเรียนคือการทำความดีเพียงคนละหนึ่งอย่างเท่านั้นค่ะ โดยสองคอร์สที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้เข้าฝึกอบรมทุกท่าน ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เราได้ทำการมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้รับการอบรมของเราเพียงบางส่วน เพราะว่ามีหลายท่านที่ติดภารกิจแล้วก็หลายท่านก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศค่ะ ซึ่งภาพประกอบในคลิปนี้นะคะ บางส่วนก็มาจากบรรยากาศของการมอบประกาศนียบัตรของผู้ที่ผ่านการอบรมจากคลาสอัปเกรดกายใจ และคลาสเชื่อมต่อพลังงานภายในจากสถาบันพลังงานสากลบำบัด Dr.D Healing ของเรานะคะ โดยเราจัดกิจกรรมนี้กันที่อยุธยารีทรีต จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะขออธิบายเนื้อหาสาระของเอ่อคลาสอัปเกรดกายใจแล้วก็การเชื่อมต่อพลังงานภายในนะคะว่าทั้งสองแบบนี้เมื่อได้ฝึกฝนแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร หรือว่าจะพัฒนาไปทิศทางไหน แล้วก็เรามีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายของการที่จะฝึกอบรมแบบนี้ท่านจะได้อะไรกลับไปบ้างนะคะการอัปเกรดกายใจในทัศนะของเราเนี่ยก็เป็นเสมือนการพัฒนาตัวเองทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจเพื่อให้มีศักยภาพที่ดีขึ้นในทุกด้าน เช่นการดูแลรักษาร่างกายให้เป็นปกติสุข การฝึกฝนจิตใจให้เกิดสมาธิ เกิดสติ เกิดความสงบ คลายความวิตกกังวล หรือว่าอาจจะสามารถปลดล็อกปมภายในได้ โดยผ่านเทคนิคการเรียนการสอนในรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของเราโดยที่เรานั้นประยุกต์ใช้องค์ความรู้หลากหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตวิทยา ศาสตร์ด้านพลังงานสากลบำบัด แล้วก็อีกหลายองค์ความรู้ที่เรานำมาประยุกต์ใช้เพื่อคลาสนี้ค่ะ จุดประสงค์นะคะที่เราทำคลาสนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าเราอยากจะให้คลาสเนี่ยเป็นเหมือนกับการปูพื้นฐานสำหรับทุกคน ก่อนที่จะเริ่มฝึกกันเรื่องของพลังงานสากลบำบัด หรือว่าเรื่องของการเชื่อมต่อกับพลังงานภายใน หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อกับจิตภายในก็ได้ อันนี้จะนำไปสู่การยกระดับทางจิตวิญญาณได้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้มีการปูพื้นฐานก่อนการเรียน บางทีศาสตร์ของพลังงานสากลบำบัดผู้ที่เรียนเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลเต็มที่ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ยังติดอยู่ในใจ อาจจะเป็นเรื่องของปมภายใน หรือว่าอาจจะต้องมาปูพื้นฐานกันในเรื่องของการเพิ่มพลังจิตแบบการทำสมาธิ โดยใช้จินตนาการด้วยค่ะการอัปเกรดกายใจก็เหมือนกับการที่ทำให้ร่างกายและจิตใจหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว เป็นกระบวนการสร้างความสมดุลและความกลมกลืนระหว่างร่างกายและจิตใจ ซึ่งมีประโยชน์หลายด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ การพัฒนาตัวเอง การต่อยอดเพิ่มทักษะเพื่อความสำเร็จในชีวิต หลักๆเลยในเรื่องของการเพิ่มพลังงานชีวิตก็จะทำให้เกิดความสมดุลทั้งกายและใจ ทำให้รู้สึกกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวา เพราะเวลาที่ร่างกายและจิตใจทำงานประสานสอดคล้องกันเนี่ย จะช่วยให้พลังงานภายในร่างกายของเราไหลเวียนอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนในเรื่องของพัฒนาศักยภาพส่วนบุคคล ก็จะก่อให้เกิดการตัดสินใจที่ดีขึ้น และมีความคิดสร้างสรรค์และมีความสัมพันธ์ต่อผู้คน หรือสิ่งรอบข้างมากขึ้น เหนือสิ่งอื่นใดการอัปเกรดกายใจจะช่วยให้เราสามารถเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองได้ เช่น พลังงานธรรมชาติ พลังงานสากล หรือสัจธรรมในชีวิต ส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อพลังงานภายในก็เหมือนกับการยกระดับและปรับสภาวะในตัวตน เพื่อนำไปสู่การพัฒนา เพื่อเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายใน เพราะเมื่อพลังงานของเราสมดุล จิตใจสงบ การรับรู้สภาวะในระดับที่ลึกซึ้ง ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะเมื่อเราสามารถรับรู้ถึงพลังงานที่ไหลเวียนในตัวเองได้เนี่ย ก็อาจจะทำให้เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณภายใน และทำให้เราสามารถที่จะพบกับตัวตนที่แท้จริงของเราได้ค่ะพลังงานภายในบางแนวคิดเนี่ยก็จะเรียกว่าพลังปราณ พลังชีหรือพลังชีวิต ซึ่งเป็นตัวกลางที่เชื่อมโยงระหว่างร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณ พลังงานภายในเนี่ยก็คือพลังงานชีวิตที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ซึ่งเป็นพลังที่สัมผัสได้ผ่านความรู้สึก เช่น ความอบอุ่น การเต้นของหัวใจ หรือการเคลื่อนไหวของลมหายใจ เราสามารถสัมผัสได้หรือรับรู้การมีอยู่ของพลังงานชีวิตของเราค่ะ ส่วนจิตวิญญาณภายในเนี่ยก็คือแก่นแท้ของตัวตนที่อยู่นอกเหนือจากร่างกาย ความคิด เป็นความตระหนักรู้ที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับตนเองและความเชื่อมโยงกับจักรวาลการเชื่อมต่อกับพลังงานภายในเนี่ยจะช่วยปลดปล่อยความเครียด อารมณ์ที่กดดันและสิ่งรบกวนจิตใจ เมื่อจิตใจเราสงบ มีสมาธิ ก็จะง่ายขึ้นที่จะรับรู้ถึงจิตวิญญาณภายใน คล้ายๆกับว่าเราสามารถที่จะเปิดประตูเข้าไปสู่จิตวิญญาณภายในที่ซ่อนอยู่ได้ แต่ว่าเรื่องแบบนี้จำเป็นที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนและการกระทำที่ต่อเนื่องด้วยเช่นกัน ซึ่งเนื้อหาหลักๆของการเชื่อมโยงกับพลังงานภายในเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของศาสตร์พลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นวิธีที่ทำให้เรานั้นสามารถใช้พลังงานชีวิต พลังงานจิต แล้วพลังงานสากลเนี่ยมาหลอมรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว เพื่อที่จะเยียวยาบำบัดรักษาตัวเองทั้งร่างกายแล้วจิตใจ ให้เกิดความสุข ความสบาย ความผ่อนคลาย แล้วต่อยอดอาจจะทำให้เรานั้นได้ พบกับจิตวิญญาณภายในที่แท้จริงของเราก็ได้ โดยวิธีการสอนเนี่ยเราก็จะสอนด้วยเทคนิคที่หลากหลายเช่นเดียวกับการอัปเกรดกายใจนะคะแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะคะก็คือเรื่องของทักษะหรือความสามารถในการใช้พลังงานภายในของตัวเองผนวกกับพลังงานสากลตามศาสตร์ของท่าน Dr.D เนี่ยร่วมใช้ด้วยกัน ผู้เรียนหลายท่านพบว่าบางอย่างในชีวิตได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นทำให้ค้นพบความสุขและความหมายของชีวิตในทิศทางที่ตรงกับจิตภายในมากขึ้นแล้วก็นำสิ่งนี้ค่ะไปต่อยอดกับชีวิตประจำวันเพิ่มศักยภาพในตัวตนเพิ่มทักษะในการทำงานและความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนรอบข้างนอกจากนี้นะคะเรายังได้ออมอบแนวทางเล็กๆในการทำ manifest หรือพลังเนรมิตให้ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของการส่งคลื่นโทรจิตด้วยเพราะว่าสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะต้องใช้พลังจิตเป็นตัวกระตุ้นสำหรับผู้ที่เรียนนะคะเชื่อมต่อพลังงานภายในจะพบว่ามีพลังจิตที่แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นโดยอัตโนมัติแล้วอีกวัตถุประสงค์หนึ่งสำหรับผู้ที่เรียนทั้งสองคลาสเนี่ยนะคะก็คือสามารถที่จะนำความรู้เรื่องของพลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D เนี่ยมาใช้บำบัดรักษาอาการที่ไม่ปกติสุขของตัวเองและคนในครอบครัวได้ โดยที่ช่องของเรานั้นจะเปิดอบรมอยู่นะคะตามโอกาสต่างๆแน่นอนเหมือนเดิมนะคะค่าเรียนก็คือการทำความดีตอบแทนสังคมมาคนละหนึ่งอย่างเท่านั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็อยากจะบอกว่า บอกความรู้สึกนะคะว่าการที่ได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้มาพบเจอกับพลังงานของท่าน Dr.D อะค่ะ มันเปลี่ยนชีวิตนะคะ เปลี่ยนจากคนที่ชอบคิดอะไรเป็นลบๆ หรือว่า มันมันมีปัญหากับตัวเอง มันไม่สบายใจ มันมีความ มืดมนนะคะจริงๆแล้วอะแล้วพอเราได้มาเรียนรู้พลังงาน ได้มาพบเจอกับพลังงานของท่าน Dr.D มันทำให้เรารู้สึกว่าเออความรักของความรักที่เราควรจะมีให้ตัวเอง ความรักที่เราควรจะมีให้กับคนรอบข้างมันเกิดขึ้น และที่สำคัญพลังงานของท่าน Dr.D นะคะ ช่วยเยียวยาไม่ใช่แค่เพียงร่างกาย แต่เยียวยาทั้งจิตใจของเราด้วย แล้วก็เยียวยาถึงผู้อื่นด้วย อันนี้คือข้อดีที่ได้มาพบกับท่าน Dr.D นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อยากจะบอกว่า มันว้าวมากๆตรงที่ว่าอาจารย์ผู้สอนอาจารย์นกนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็เมตตามากๆค่ะว่า ไม่มีอาจารย์คนไหนนะคะ ที่จะคอยมาบอกว่า ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ แล้วก็ให้อภัยแล้วก็ให้ความเมตตากับนักเรียนทุกคน รวมถึงเพื่อนๆในคลาสเรียนด้วยนะคะ ทุกคนมีพลังงานบวก มีจิตใจที่ดีทำให้ในระยะตลอดเวลาที่เราเรียนมาเนี่ย มันยังมีการคบกันต่อเนื่องตลอดเวลา ไม่มีคำว่าเรียนจบแล้วจากกัน แต่มันเป็นการเรียนจบแล้ว แล้วก็ผูกพันกันต่อไปค่ะสำหรับตัวหนูนะคะ หนูกำลังจะเรียนกำลังจะนวดหน้าค่ะ หนูก็จะนำพลังงานของท่าน Dr.D นะคะ ไปทำให้การนวดหน้าเนี่ยสามารถช่วยผ่อนคลาย ช่วยรักษา ลูกค้าของหนูได้ทำให้เขาผ่อนคลายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ เพราะหนูเชื่อว่าพลังงานของท่าน Dr.D คือพลังงานแห่งความรักแล้วก็ความบริสุทธิ์ค่ะ
ค่ะคือถ้าพูดถึงว่าภาคทฤษฎีอะไรอย่างนี้ก็ ทุกครั้งที่เข้าเรียนเรียกว่าเราไม่สามารถคาดหมายอะไรได้เลยว่าวันนี้ในชั่วโมงนี้เราจะเจอกับอะไรบ้าง คือมหัศจรรย์ในทุกครั้งที่มีกิจกรรมในคลาสนี้นะคะ หนึ่งก็คือ confirm ยืนยันเป็นการยืนยันเลยว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานจากจักรวาลได้จริง คือเดิมเนี่ยมันอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ หมายความว่าการรับ การรับพลังงานจากจักรวาลเนี่ย พลังงานจากจากธรรมชาติอะค่ะมันอาจจะมีกระแสไฟฟ้ามีร้อนเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าคลาสเนี้ยมันทำให้ เอ่อความเชื่อมั่นของเรามีมากขึ้นก็คือ การรับและส่งพลังงานอะมีความชัดเจนกว่าเดิมมากค่ะ
เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คงจะตอบโจทย์สำหรับท่านที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับคลาสอัปเกรดกายใจแล้วก็คลาสเชื่อมต่อพลังงานภายในค่ะและเราก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับสถาบันพลังงานสากลบำบัด Dr.D Healing และขอขอบพระคุณสถานที่สวยๆอย่างอยุธยารีทรีตที่ได้ให้โอกาสเราทำกิจกรรมนี้อย่างสนุกสนานและมีความสุขค่ะ และขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขสดชื่นในทุกๆวันด้วยความรักและปรารถนาดีจาก Dr.D Healing พลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D ค่ะ